สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพี่ฟายมาแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็มารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับผมนะคันนี้คือ ยังไงดีล่ะคันนี้ก็คือ ราคาตามโพสต์เลยเนาะไม่แพงครับผมแต่ว่าคันนี้ก็คือ มันยังไงดีล่ะเราขายตามสภาพเนาะแต่คันนี้เห็นว่าอย่างนี้ก็คือไล่น็อตทองเกือบทั้งคันนะจะบอกให้นะเครื่องอะไรนี่ก็ไล่เป็นน็อตทองนะครับผมนะน็อตทองเกือบทั้งคันนะมอบ ทั้งนอกภายนอกนี่ ก็น็อตทองเยอะอยู่นะถ้าให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 80% นะ 100% นะถ้าคนไหนที่ได้ไปต่อก็ไปไล่ต่ออีกนิดๆหน่อยๆนะจะทองหมดคันเลยนะเอาจริงอ่ะตรงนี้ก็ทองนะตรงนี้ก็ทองตรงนี้ก็ทองตรงนี้ก็ทองตรงนี้ไล่น็อตทองเยอะมากนะคันนี้นะเป็นเลททองนะครับผมนะนี่ทั้งหน้าทั้งเนื้อทั้งซี่เสื้ออะไรเนี่ยทุกอย่างเนี่ย ไล่สีทองหมดแล้วนะประมาณ 80% แล้วนะคันนี้ใครได้ไปต่อเนี่ยเอาไปแต่งต่อปั้นต่อได้เลยเนาะคันนี้ขายให้ราคาไม่แรงครับผมนะไม่แพงรถแรงอยู่เมื่อวานนี้แฟนขับอยู่นะก็ขับดีอยู่นะคันนี้นะขับไปร้านให้ดูนะก็เราขายตามสภาพตามราคานะครับผมนะซ้ายดู เอาละ ติดไหม ติดแล้วนะครับผมนะหลายคนถามพี่ผมอยากจะได้รถพี่นะสั่งซื้อตรงไหนนะหรือซื้อตรงไหนนะไม่รู้ว่าทุกคนดูจากแพลตฟอร์มไหนว่าจะเป็น TikTok หรือ YouTube นะเวลาสั่งซื้อนี่ ขึ้นเห็นไหมขึ้นให้ ทักมาที่ Facebook พี่ไฟมาแล้วนะครับผมนะไม่รู้ว่าทุกคนจะดูจากช่องไหนนะช่องทางไหนนะให้ทักมาตรงนี้นะครับผมนะ นี่สวยๆครับผมนะก็ เราขายตามสภาพตามราคาให้ไปเลยนะครับผมนะตรงไหนไม่ดีสวยราคาเอาไปเก็บเอาทำเอาได้เลยนะครับผมนะแต่ราคานี้ก็คือราคาตามโพสตามแจ้งก็ไม่ได้รีวิวอะไรเยอะแยะเนาะ ตรงไหนไม่ดีไม่สวยเอาไปแต่งต่อทำต่อได้เลยนะฮะอยากเช่นอยากเลยก็ไปเปลี่ยนอันไปทำเอาเลยนะครับผมนะสำหรับนี้ก็มารีวิวคร่าวๆให้ดูเนาะอาจจะไม่รีวิวเจาะจงเยอะนะครับผมนะคันนี้ก็คือให้แบบนี้ไปเลยขับขี่ได้ปกตินะผมแต่ว่าก็ตามสภาพตามราคาพี่ไฟบอกแล้วเนาะก็ต้องมีเหลื่อมๆกันบ้างเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเป็น FC หรือรับชมจากจังหวัดไหนนะครับผมนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย